วันนี้เราพามาเดินเรือในคลองแสนแสบนะคะ จากสถานีเริ่มต้นที่เส้นทางการเดินเรือจาก ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานเขตมีนบุรีนะคะ แล้ววันนี้เราจะไปปลายทางกันที่วัดศรีบุญเรืองค่ะ นะคะ ดูตารางเวลานะคะ การให้บริการที่นี่ให้บริการฟรีนะคะ ของกรุงเทพมหานครนะคะ ตั้งแต่บริการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เวลาตี 5:30 ถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ และวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เปิดให้บริการเวลา 6 นาฬิกาถึง 1 ทุ่มค่ะ